ตลาดเพชรพลอยนะครับ เปิดกันอีกแล้วนะครับ อี พี นี้เป็นเรื่องของเพทายกันบ้างนะครับ เพทายไม่ได้มีแต่สีฟ้าสีขาวนะครับ แต่ยังมีสีเหลืองสีทองสีน้ำตาลแบบนี้กันอีกเช่นเดียวกันนะครับ เพทายนะครับ เพทายนะครับต้องบอกนะครับว่าสีแนวนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งนะครับ ความสำเร็จและความมีพลังช่วยเสริมเสน่ห์นะครับ ดึงดูดโชคลาภแล้วก็เสริมความมั่นใจมาสู่ผู้สวมใส่ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ต้องบอกนะครับว่าในโซนของสีเฉดนี้นะครับ มีตั้งแต่เรื่องของแบบว่าสีเหลืองนะครับ สีเหลืองอ่อนๆนะครับ ไปจนถึงสีแบบออกเข้มๆเป็นสีส้ม แล้วก็ไปถึงสีโทนน้ำตาลหรือน้ำตาลอ่อนแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าพลอยเพทายก็มีอยู่หลากหลายเฉดสีมากเลยทีเดียว อ่า โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันที่เม็ดที่หนึ่งกันก่อนที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะครับ เม็ดนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นเพทายสีออกน้ำตาลนะครับ เม็ดนี้เป็นสีออกน้ำตาลนะครับ เพทายนะครับ ขนาดนะครับอยู่ที่เก้าคูณเจ็ดมิลลิเมตรครับ เก้าคูณเจ็ดมิลลิเมตร แล้วก็มีความสูงนะครับอยู่ที่ห้ามิลลิเมตรแบบนี้นะครับ ประเดิมเม็ดที่หนึ่งสวยๆกันก่อนนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าสีน้ำตาลก็มีความสวยนะครับ แบบนี้เห็นไหม คือเขาจะมีความแบบว่าแบบวินเทจนิดนึงนะ คือแบบว่าไม่ได้ถึงกับแบบว่าแบบไม่ได้ถึงกับสีสว่างจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้สีอมดำจนเกินไปแบบนี้นะครับ ความแข็งของเพทายนะครับอยู่ที่ระดับแปดแบบนี้นะครับ เม็ดที่หนึ่งนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สามจุดสองเจ็ด กะรัต เม็ดนี้ สามจุดสองเจ็ด กะรัต เป็นระดับหัวแหวนแบบนี้ ไล่ง่ายแบบนี้เลยทีเดียว อ่า ให้ดูแบบนี้ก่อนนะครับ เพทายนะครับ เป็นพลอยที่แบบว่ามีความมีประกายที่แบบว่าเงางามสีสวยนะครับ ต้องบอกได้เลยครับว่าประกายของเพทายนะครับ รองจากเพชรกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วเขามีประกายที่สวยมาก แล้วก็อีกนิดนึงคือถ้าเรามองเส้นขอบนะครับ เส้นขอบของพลอยเพทายนะครับ เขาจะมีความเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นแบบเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็นเส้นคู่อ่าเหมือนกับเป็นภาพซ้อนแบบนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งจะเป็นปรากฏการณ์เฉพาะในเพทายเท่านั้นด้วยนะ โอเค พูดมาถึงขนาดนี้แล้วเม็ดนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ประเดิมเม็ดที่หนึ่งก่อน สีสวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้โทนสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ ใครชอบพลอยสีแบบโทนหายากๆหน่อยแบบสีน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้ก็จัดได้เลยนะครับ วันนี้ผมบอกได้เลยว่า หก เม็ดที่นำมาเนี่ยเขาเรียกว่าสีแบบว่าหลากหลายเหมือนกันนะ มีความแบบหลากหลายวาไรตี้สีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นชอบเม็ดไหนก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ พลอยนะครับมีอย่างละหนึ่งเม็ดนะครับ ต้องบอกนะครับว่าไม่มีพลอยเหมือนกันในโลกแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครชอบเม็ดไหนให้รีบจับรีบจองกันเลยทีเดียวนะครับ มาเดิมเม็ดที่หนึ่งเม็ดนี้นะครับ สามพันห้าร้อย นะครับ ความสะอาดก็ระดับ วี วี เอส แบบนี้เลยทีเดียวนะครับ ใครชอบติดต่อได้เลยนะครับ ไปต่อกันที่เม็ดที่สองกันบ้าง อ่า เม็ดนี้สว่างขึ้นมาสักนิดนึง เป็นลักษณะของสีเหลืองอ่อนๆแบบนี้นะครับ เป็น yellow zircon สีอ่อนๆแบบนี้ เพทายสีเหลืองเม็ดนี้ครับ ขนาดอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ดคูณแปดจุดสี่ มิลลิเมตรครับ และความสูงนะครับอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด มิลลิเมตรแบบนี้ครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าเพทายที่เราคัดมานะครับ ไม่ได้แบบก้นสูงอะไรแบบนี้เลยทีเดียวนะครับกำลังสวยกำลังพอดีนะครับ ขนาดกำลังลงตัวเลยทีเดียว เม็ดนี้นะครับน้ำหนักอยู่ที่ ห้าจุดสองสอง กะรัตนะครับ ห้าจุดสองสอง กะรัตนะครับ เราจะเห็นสีสว่างๆแบบนี้เลยทีเดียวครับ ประกายระยิบระยับแบบนี้เลยทีเดียว บางคนอาจจะมองว่าแบบ เอ๊ะ นี่เพทายหรือเปล่า หรือว่าเป็นบุษราคัมนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าอันนี้ที่อยู่ในมือผมวันนี้เป็นเพทายนะครับ เป็นเพทายสีเหลืองแบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าอย่างที่บอกว่ามันมีความใกล้กันนะครับ บางทีเรามองแล้วรู้สึกแบบ เอ๊ะ มันดูคล้ายๆกับพลอยบุษราคัมแบบนี้นะครับ จริงๆก็คือแบบว่าเวลาเซตตัวเรือนอะไรแบบนี้ก็ดูก้ำกึ่งนะ แต่ก็บอกนะครับว่าสีนี้สีแนวสไตล์ประมาณนี้สีเขาจะเป็นเหมือนกันเป็นแบบเหลืองเหลืองอมน้ำตาลนิดนึงอ่อนๆแบบนี้เนี่ยจะไม่มีอยู่ในในบุษราคัมนะครับ เพราะนั้นก็แบบว่าถ้าเราเห็นกันบ่อยๆก็จะดูออกนะครับว่าอันนี้ไม่ใช่สีบุษราคัมนะครับ อันนี้เป็นสีเพทายแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ แต่ก็ต้องบอกนะครับว่ามันก็มีบางเม็ดที่สีใกล้ๆกันนะอ่ะเดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกัน เม็ดนี้นะครับ เม็ดนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทครับ ห้าพันห้าร้อย บาทครับ เห็นไหมครับว่าเพทายเป็นพลอยที่แบบว่าไม่ได้ราคาสูงมากนะครับ ก็คือแบบมีราคาที่แบบว่าจับต้องได้แบบนี้ก็เลยทีเดียว และมีความที่แบบว่าน่ารัก มีความสีสวยๆแบบนี้เลยทีเดียว และประกายไฟไปแบบวิบวับวิบวับแบบนี้นะครับ ใครชอบนะครับ ใครชอบนะครับก็สามารถเรียกว่าจัดไปได้เลยนะครับ ก็สามารถติดต่อหาอีกได้เลยนะครับ เม็ดนี้เม็ดที่สองนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับ ไซส์ ห้าจุดสองสอง กะรัตนะครับ ราคาน่ารักน่ารักแบบนี้ติดต่อได้เลยนะครับ ไปดูเม็ดถัดมากันบ้างนะครับไพลินเม็ดนี้นะครับสไตล์สีออกส้มๆกันสักนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับว่าต้องบอกได้เลยครับว่าเพทายออกสีเหลืองเนี่ยเหลืองทองน้ำตาลส้มนะครับมาทุกเฉดในเรื่องของสไตล์สีเหลืองแบบนี้เลยทีเดียวครับเม็ดนี้ครับออกก็ออกสีส้มๆนิดนึงนะถ้าทางด้านภาษาค้าพลอยเขาจะบอกแบบออกสีออกแฟนต้าแฟนต้านิดนึงนะก็เหมือนน้ำส้มแฟนต้าอะไรประมาณนี้นะครับแต่อันนี้คือจะแบบว่าสีออกเขาเรียกว่าส้มแก่ๆขึ้นมาอีกสักนิดนึงแบบนี้ครับขนาดนะครับอยู่ที่แปดคูณหกคูณสี่จุดสี่มิลลิเมตรแบบนี้ครับแปดคูณหกคูณสี่จุดสี่มิลลิเมตรแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นแบบพลอยวัดไซส์เลยนะที่ขนาด แปดจุดหก เอ่อ แปดคูณหกมิลลิเมตรแบบนี้นะครับแล้วก็ก้นซับสูงกำลังดีสวยแบบนี้เลยทีเดียวกำลังทำตัวเรือนสวยแบบนี้เลยทีเดียวเจียขนาดได้มาตรฐานแบบนี้เลยทีเดียวแถมน้ำหนักครับน้ำหนักเลขสวยมากครับ สองจุดสองสอง กะรัตครับ สองจุดสองสอง กะรัตเลขสองเรียงกันมาสามตัวแบบนี้เลยทีเดียวนะครับก็ต้องบอกนะครับอย่างที่บอกไปว่าครับว่าพลอยนะครับพลอยขนาดความสะอาด วี วี เอส แบบนี้นะครับประกายสวยๆแบบนี้แล้วก็ต้องบอกนะครับอันนี้สีสวยนะสีส้มสวยๆแบบนี้เลยทีเดียวนะครับใครชอบเม็ดที่สามนะครับเม็ดที่สามครับเม็ดนี้ราคาราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ สามพันห้าร้อย บาทในราคาน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับใครชอบเม็ดนี้เม็ดที่สามครับราคาสวยๆแบบนี้ราคาน่ารักน่ารักแบบนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเม็ดนี้ก็จะบอกว่าเล็กลงมานิดนึงย่อมย่อมสองกะรัตนะครับสองกะรัตก็ย่อมย่อมลงมาแบบนี้เป็นแหวนชายก็ได้เป็นแหวนหญิงก็สวยนะครับใครชอบแนวนี้แล้วมีเพชรล้อมอีกสักนิดนึงก็กำลังน่ารักเลยทีเดียวนะครับอ่าใครชอบมงนี้ใครชอบเม็ดนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเม็ดที่สามครับ สามพันห้าร้อย บาทครับ ไปดูเม็ดถัดมากันบ้างนะครับอ่าเราเห็นไข่ไปแล้วสามเม็ด เม็ดต่อมาขอเป็นหยดน้ำกันบ้างดีกว่า โอเคนะครับ เม็ดนี้นะครับ เม็ดนี้เพทายสีเหลืองทองแบบนี้ครับ เพทายสีเหลืองทองนะครับ เม็ดนี้เขาก็จะมีความอมเหลืองนะ อมออกน้ำตาลน้ำตาลก็จะสีสไตล์แบบแม่โขงนะ ถ้าเกิดว่าเรานึกถึงบุษราคำเขาจะออกมีความเป็นแบบสีแม่โขงแม่โขงนิดนึงนะ ที่แบบว่าแบบเหลืองน้ำตาลเหลืองน้ำตาลแบบนี้นะครับ เม็ดนี้นะครับเป็นหยดน้ำครับ ขนาดอยู่ที่ เก้าจุดสี่คูณหกจุดห้า นะครับ แล้วก็สูงอยู่ที่ สี่มิลลิเมตรแบบนี้ครับ สูง สี่มิลลิเมตรแบบนี้ก็ต้องบอกนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าพลอยคัดเจียระไนกันมาอย่างดีครับ ไม่มีเม็ดไหนก้นสูงปรี๊ดอะไรแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ คัดแต่แบบงานสวยๆ งานคุณภาพดีๆ มาให้กับลูกค้าของเราเลยทีเดียวนะครับ เม็ดนี้นะครับน้ำหนักอยู่ที่ สองจุดหนึ่งเก้า กะรัตนะครับ สองจุดหนึ่งเก้า กะรัตนะครับ สวยๆแบบนี้ ให้เห็นชัดๆกันสักนิดนึง อ่า เห็นประกายระยิบระยับกันแบบนี้ไหมนะครับ ความสะอาดระดับ วี วี เอส เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ประกายไฟแบบสวยๆแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ อ่า ซูมเข้าไปสักนิดนึง โอเคนะครับ เม็ดนี้ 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 เม็ดนี้ก็พาราน่ารัก ราคาน่ารัก สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับ สำหรับพลอยเม็ดนี้ครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เพทายสีออกเขาเรียกว่าเหลืองแม่โขงน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้ครับ ใครชอบนะครับ ใครชอบก็สามารถจัดได้เลยครับ ราคากันแบบน่ารักทุกวงทุกเม็ดนี้เลยทีเดียวครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สำหรับเม็ดที่สี่แล้วนะ เม็ดที่สี่แล้วนะครับ ใครชอบเนี่ยเช่นเดียวกันครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าพลอยมีอย่างละหนึ่งเม็ดเท่านั้นนะครับ ผมก็บอกไว้ว่าสีนี้สเปคนี้มีอย่างละหนึ่งเม็ดหมดแล้วหมดเลยนะครับเมื่อหมดแล้วก็ต้องเป็นเม็ดอื่นๆเม็ดใหม่ที่มีความใกล้เคียงกันแบบนี้นะครับ แต่ว่าต้องบอกนะครับว่ามันจะไม่ได้แบบเหมือนกันเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เหมือนเดิมแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นใครชอบให้รีบจับรีบจองนะครับ สองพันห้าร้อย บาทครับ ไปดูเม็ดถัดมากันบ้างนะครับ โอ้ เม็ดนี้เปลี่ยนรูปทรงแล้วครับ เป็นเขาเรียกว่า Emerald Cut นะครับ หรือบางคนก็เรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าทรงสี่เหลี่ยมตัดมุมแบบนี้กันบ้างนะครับ เม็ดนี้เพทายนะครับ ลักษณะเห็นไหมครับว่าเขาเป็นออกสีเหลืองอ่อนๆแบบนี้ครับ เป็นเพทายสีเหลืองอ่อนๆแบบนี้ครับ เพทายเม็ดนี้ครับน้ำหนักนะครับอยู่ที่ สามจุดเก้าหนึ่ง กะรัตนะ สามจุดเก้าหนึ่ง กะรัตนะครับ ขนาดอยู่ที่ แปดจุดห้าคูณเจ็ด มิลคูณห้าจุดสอง มิลลิเมตร แปดจุดห้าคูณเจ็ด มิลคูณสอง ห้าจุดสอง มิลลิเมตร เห็นไหมครับว่าเขาเป็นทรงแบบว่าแบบสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแบบนี้กำลังดีนะครับ ก็จะมีความแบบว่ามีลูกเล่นที่มีความแบบว่าแข็งแรงขึ้นมามากขึ้น ลักษณะเหลี่ยมมุมแบบนี้นะครับ เป็นแหวนผู้ชายก็กำลังสวยเลยทีเดียวนะ หรือว่าเป็นแหวนผู้หญิงนี่ก็ทำได้นะครับ ก็คือมีลูกเล่นที่มีมิติที่มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าพลอยพวกนี้นะครับ ก็คือมันไม่ได้มีรูปทรงแค่ทรงไข่อย่างเดียว ยังมีรูปทรงอื่นๆด้วยใช่ไหมครับ จะมีรูปทรงเป็นแบบเป็น Emerald Cut เป็น Octagon Cut แบบนี้นะครับ หรือว่าเป็นหยดน้ำ เป็นไข่ เป็นกลมเป็นหลากหลายได้หมดทุกอย่างแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของรูปทรงของผลึกที่เวลาก่อนเจียระไนขึ้นมานะครับอ่ะเพราะฉะนั้นใครชอบสไตล์นี้ ใครชอบสไตล์นี้ผมก็ฝากไว้ด้วยครับ เม็ดที่ห้าแล้ว เม็ดที่ห้าแล้ว ไม่ใช่เม็ดที่สี่ เม็ดที่ห้าแล้วนะครับ สี่พัน บาทเท่านั้นเองครับ ส สามจุดเก้าหนึ่ง สี่พัน บาทถ้วนๆแบบนี้เลยทีเดียว ผมบอกนะครับว่าว่าพลอยแต่ละเม็ดราคาดีน่ารักน่ารักเป็นแบบนี้ทุกๆเม็ดเลยทีเดียวนะครับ สี่พัน บาทนะครับ ราคากันแบบน่ารักน่ารักแบบนี้ ใครชอบครับ ใครชอบเช่นเดียวกันครับ ผมบอกได้เลยว่าครับ ใครชอบเช่นเดียวกันครับ ก็สามารถจัดไปได้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าผมเทียบขนาดกับมืออาจจะประมาณนี้นะ เป็นจี้ก็ได้นะครับ เป็นจี้ก็ได้นะ แบบนี้นะครับ แต่ต่างหูนะครับ ผมก็ต้องบอกนะครับว่าต่างหูอันนี้ไม่แน่ใจ เพราะว่าเราอาจจะไม่สามารถหาสีหรือขนาดที่แบบใกล้เคียงกันเหมือนกับพลอยแบบนี้ได้นะครับ เพราะว่าต้องบอกนะครับว่าในเรื่องของพลอยสีครับจะมีความยากในการจัดเขาเรียกว่าเข้าคู่กันนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นใครชอบนะครับ ใครชอบก็สามารถติดต่อจัดการได้เลยครับ เม็ดนี้เม็ดที่ห้าแล้วนะครับ สี่พัน บาทถ้วนๆแบบนี้ สีสวยๆครับ สีสไตล์แบบพาสเทลพาสเทลนิดนึงครับ เม็ดนี้ สี่พัน บาทถ้วนไปเลยนะครับ และเม็ดสุดท้ายนะครับ เม็ดสุดท้ายสำหรับวันนี้เราก็ต้องมาเป็นเม็ดที่ใหญ่ขึ้นมาอีกสักนิดนึง โอเค เป็นเพทายออกสีเหลืองอมน้ำตาลแบบนี้ครับ เช่นเดียวกันครับ สีออกแม่โขงแม่โขงนิดนึงนะ จะมีความแบบว่าเหลืองๆส้มๆอมน้ำตาลนิดนึงแบบนี้นะครับ เม็ดนี้นะครับ ขนาด สิบคูณแปดคูณสี่จุดสาม มิลลิเมตร สิบคูณแปดคูณสี่จุดสาม มิลลิเมตร แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ สี่จุดสามเจ็ด กะรัต สี่จุดสามเจ็ด กะรัต ผมบอกได้เลยครับว่าขนาดใหญ่กำลังดีเลยทีเดียว อ่ะ ผมเทียบนิ้วกับผมเนี่ยประมาณนี้นะ อย่างนิ้วเนี้ย นิ้วเนี้ยผมอยู่ที่ ring size ห้าสิบเจ็ด ใช่ไหมครับ ก็เห็นไหมครับว่าขนาดเขาจะแบบว่าเต็มเต็มนิ้วแบบนี้เลยทีเดียวเนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งทรงนะครับที่แบบว่ามีความสวย มีความเก๋ แล้วก็มีความแปลกตานะครับ ตัวเนื้อพลอยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมอ่ะ ให้เห็นเนื้อพลอยชัดๆกันแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อ่ะผมไม่แน่ใจว่าเราจะได้เห็นภาพซ้อนไหมนะ อืม เพราะว่าเขาเรียกว่าคือกล้องเราไม่สามารถซูมได้เห็นแบบระยะต้องแบบระดับสิบมิลเอ่อสิบเท่า ยี่สิบเท่าแบบนี้เลยทีเดียวถึงจะเห็นนะครับ แต่ให้ให้เห็นในแบบนี้นะครับต้องบอกนะครับเห็นไหมว่าประกายไฟเขาระยิบระยับสวยมากน้อยแค่ไหนนะครับ เห็นไหมผมก็จัดไฟให้แบบว่าสวยกำลังดีแบบนี้เลยทีเดียวเราก็จะได้เห็นตัวสีพลอยที่มีความชัดเจนนะครับ สีพลอยที่มีความชัดเจนแล้วก็ประกายไฟที่มีความสวยงามแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ พูดกันมาถึงขนาดนี้แล้ว สี่จุดสามเจ็ด กะรัตนะครับ เม็ดนี้ราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ สำหรับเม็ดนี้ครับ ได้เม็ดใหญ่ขนาด สี่ กะรัตนะครับ แต่ราคา หกพันห้าร้อย น่ารักกันไหมครับ น่ารักกันไหม ผมบอกได้เลยครับว่าเม็ดนี้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งนะ คือบางคนนะครับแบบว่าอยากได้บุษราคัม แต่ว่าบุษราคัมมีราคาที่สูงนะ บางทีเขาก็ขยับมาแบบจัดเป็นเรื่องของเป็นเพทายสีเหลืองสีทองแบบนี้แทนก็ได้นะครับ แต่บอกได้เลยนะครับว่าได้ประกายไฟที่แบบว่าสู้กับในเรื่องของตัวบุษราคัมได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันครับ ใครชอบนะครับ บุษราคัมไม่ใช่ครับ เพทายสีทองแบบนี้นะครับ สัญลักษณ์ของความมั่งคั่งมั่นคงความสำเร็จแบบนี้ก็จัดได้เลยนะครับ เม็ดนี้เป็นเม็ดสุดท้ายแล้ว สี่ กะรัตแบบนี้ครับ สี่จุดสามเจ็ด กะรัตแบบนี้ ใครชอบเช่นเดียวกันครับ ให้รีบจับรีบจองนะครับ ก่อนจากกันนะครับผมเทียบให้ดูนะครับ เห็นไหมครับว่า หก เม็ดเนี่ยแทบจะ หก สีกันเลยทีเดียวนะครับ ที่แบบว่ามีความหลากหลายของสีนะพลอยนะครับ เลยต้องให้โชว์ชัดๆแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นครับชอบสไตล์ไหนครับก็สามารถติดต่อจัดการได้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าตัวไข่สองเม็ดนี้เอาเม็ดนึงออกสีส้มๆนะและเม็ดนึงออกสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ และเม็ดใหญ่เม็ดนี้นะครับออกสีทองๆเหลืองๆแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ เม็ดสุดท้ายเมื่อกี้นะครับที่เป็น Emerald Cut เม็ดนี้ครับก็ออกเป็นสีออกแบบแม่โขงนิดนึงนะ หรือชอบเม็ดเหลี่ยมที่เป็นเม็ดเหลี่ยมนะครับที่สีอ่อนๆก็เม็ดนี้ได้นะครับ หรือว่าเป็นหยดน้ำก็กำลังสวยเลยทีเดียวนะครับ เห็นไหมครับชอบเม็ดไหนครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ติดต่อทางไหนได้บ้างครับทาง ไลน์ แอดก็ได้นะครับ ทางโทรศัพท์ก็ได้แวะมาเยี่ยมชมทางร้านครับก็สามารถทำนัดหมายเข้ามาได้เลยครับ อยู่บนถนนมเหศักดิ์สีลมนี้เองนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้ากับ อิ๊กคิวพ่อค้าเพชรนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ